ครับแนะนำนักแข่งนะครับหมายเลข8นะครับพงษ์พัฒน์สุนทรวาท
จากยามาฮ่านะฮะพงษ์พัฒน์ศูนย์โทรว่านะครับใช้รถยามาฮ่าจาก TR Team Resolution Rit Base นะเป็นทีมใหม่ของเรานะคุณนัทนะ
ใช่ครับ
และถัดมาครับ
หมายเลข9ครับพุทธินัทสินทรัพย์ครับยามาฮ่าชินเต้โมตุลปทุมธานีครับ
หมายเลข10รัฐพลกุลบางครับคาวาซากิจาก PTT Challenger วัชรพนมูลทีมปราจีนบุรีครับ
หมายเลข12ครับอธิศรรถเร็วครับคาวาซากิครับจรัญรุ่งเรือง 2015 โมตุลอาเคเทคนิคซับเพนชั่นช่างช้างสุรินทร์สุราษฎร์ธานีครับ
หมายเลข13ครับกิตประกรณ์รุ่งเรืองครับใช้รถยามาฮ่าจากยามาฮ่าจอมันคอ DIDIC นายกเอสุราชบุญศกคอนกรีตแหนมใบมะยมจังหวัดชัยภูมิครับ
23 วิศรุตสารงามครับยามาฮ่า K15 Maxima ร็อกช็อป CCR สมุนไพรพรหมรังสีทีมกรุงเทพครับ
หมายเลข25ครับพรเทพแย้มศรีบัวครับยามาฮ่ายุทธเมรี่อีปอน IRC DAD MT Speed สัญญาทีมจากจังหวัดอยุธยา
35 ณัฐพลปัญญาเครือ ยามาฮ่าสิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงเสียน้องเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาหารวิวโรงแรมเคียงโขงโรงน้ำแข็งเกียรติมุกดาวิริยะมุกดาฟาร์มลำปางครับ
เหลือๆเลยนะสำหรับทีมนี้นะต้องบอกว่าโอ้โหน่าไปอยู่นะทีมนี้นะ ถัดมานะครับ และหมายเลข47นะครับ สอนสิริเจริญสุขครับยามาฮ่าหังโมดิฟายยาน้ำระดมพลช้างฟาร์มซานี่ DID โมตุลจันทบุรีครับ
77 ครับจิรัตน์วรรณลักษณ์ครับ KTM อิปปอนไทยแลนด์ MX ทีมปทุมธานี
และปิดท้ายด้วยหมายเลข144ครับคมจูมจนะครับคาวาซากิ ST Charter คาวาซากิศรีประจันรังสิตฟิตเนสอู่ประเวศอยุธยาทั้งหมด11คันครับตอนนี้ทุกคนไปพร้อมบริเวณของจุดสตาร์ทแล้วนะครับและการแข่งขันของเราในรุ่นนี้นะครับเรามีเวลาของการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะ MXB นั้น15 นาทีกับ2รอบนะครับสาเหตุที่เราลดลงมาตรงนี้หน่อยนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนักแข่ง B นะครับต้องขึ้นไปบวก A ตรงนี้ด้วยนะครับฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนนะครับ15 นาทีนั้นก็หลังจากจบการแข่งขันนั้นก็มีเวลาที่จะ ฟิตพร้อมซ้อมถึงนะครับขอบคุณนะครับในส่วนของการแข่งขันในสนามนี้เราเริ่มต้นนะครับตรงนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอท่านปลัดนะครับแล้วก็ในส่วนของอสมพื้นที่นะครับ ในตำบล ต่างๆนะครับขอบคุณคุณสรวุฒิจิรังคานนท์ด้วยนะครับก็ช่วยนะฮะดำเนินการแล้วก็ช่วยจัดการต่างๆนะครับเหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรกว่าเราจะมาถึงตรงนี้นะครับขอบคุณนะครับทางสบคนะครับ ต้องขอบคุณนะครับการแข่งขันครั้งนี้เราปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนปลนกิจกรรมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับสำหรับกิจการและกิจกรรมตรงนี้นะครับขอบคุณการกีฬาประเทศไทยครับที่มีการแข่งขันดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ15 นาทีครับ เอาละครับ ตอนนี้15 วินาทียกขึ้นมาแล้วนะครับพร้อมที่จะทำการ แข่งขัน5 วินาทีครับพร้อมเกตสตาร์ท ออกสตาร์ทมาแล้วครับเสียงกระหึ่มเลยทีเดียวครับคุณนัทครับ
เอาละครับที่เห็นในภาพตอนนี้ครับนำมาเลยครับกับหมายเลข 77 ครับนีโมจีรัตน์วรรณรักษ์ครับจากอิปปอนไทยแลนด์ MX ทีมครับ
double แชมป์ครับหมายเลข77นะครับมาโหยมาบีนี่ก็นำโด่งมาแบบนี้เดี๋ยวเราต้องมาจับตาดูสำหรับหมายเลข77นะครับตามมาด้วยหมายเลข25ครับพรเทพแย้มศรีบัวแล้วก็หมายเลข23ครับ น้องเหนือวิศนุสารงามครับ25แล้วขึ้นมาเป็นเจ้าท็อปพุทธินัทสินทรัพย์ ตามมาด้วยเจ้าเหนือครับเจ้าท็อปพุทธินัทสินทรัพย์ขึ้นมาเป็นที่3ครับ โอ้โหหมายเลข23ครับตอนนี้วิศนุสารงามมาที่4แล้วก็หมายเลข8ครับพงษ์พัฒน์สุนทรวาท โอ้โหเป็นกลุ่มใหญ่ครับ มาความยาวของสนามมันนี่ยาวเลยนะ
ก็ไม่ถึงกับยาวมากครับแต่ตอนนี้ผู้นำก็ยังเป็นนีโมจิรัตน์วรรณรักษ์นะครับแล้วตามด้วยนี่ครับหมายเลข 25 ครับพลเทพแย้มศรีบัวครับ
โอ้โห
แล้วก็ตามด้วยหมายเลข 9 คือพุทธินัทสินทรัพย์ครับหมายเลข 23 ครับวิศรุตตางามตอนนี้อยู่อันดับ 4 ครับคุณพรเทพครับ
อ้าวเอาละครับแต่ว่ากล้องของเราตอนนี้ไม่ได้จับที่มีโม่นะครับจับอยู่ที่ตำแหน่ง2 3 4นะครับมีโม่ไปแล้วครับพรเทพ พุทธินัท วิศนุสารงามแล้วก็หมายเลข8ตามหลังย่องไปครับโอ้โหพงษ์พัฒน์สุนทรวาทนะครับโอ้ยังมีลายจริงๆครับพงษ์พัฒน์สุนทรวาทอยู่ตำแหน่งที่5
ครับและที่ตามหลังพงษ์พัฒน์สุนทรวาทนะครับคือปกเป๊กครับสอนสิริเจริญสุขครับ
มาแล้วเหมือนกันครับเรามาดูครับ
แล้วหลังจากพรเทพ ไม่ใช่พงษ์พัฒน์สุนทรวาทนะครับก็ยังมี หมายเลขอะไรเอ่ย
ก็เมื่อสักครู่นี้บอกมาครับเรามาไล่กันดูนะครับตอนนี้77ครับมีโม่ที่1ครับตามด้วยที่2พุทธินัทสินทรัพย์ที่3พรเทพแย้มศรีบัว ที่4หมายเลข23วิศรุตสารงามที่5หมายเลข8พุทธพงษ์พัฒน์สุนทรวาทอ้าว1 2 3พรเทพที่3ครับ เอาละครับตอนนี้ โอ้โหมีเกมพลิกครับ เจ้าท็อปหายไปไหน พุทธินัทสินทรัพย์หายไปไหน ฮะ อ๋ออยู่ใช่ไหมอยู่ที่2เหรอ พุทธินัทสินทรัพย์ เรามาดูกันยาวๆอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้
ไม่น่าเชื่อครับตอนนี้พุทธินัทสินทรัพย์ขึ้นมาเป็นอันดับ2ครับโอ้โห
แต่ว่าที่1เป็นมีโม่ครับที่2เจ้าท็อปพุทธินัทที่3พรเทพ ที่4ครับหมายเลข 23
วิศรุตสารงามครับที่4ครับที่5จะเป็นพงษ์พัฒน์สุนทรวาทแล้วก็ที่6เป็นปกเป๊กสอนสิริครับที่7ตามด้วยอธิศรรวดเร็วครับ
อดิศรรวดเร็วแล้วก็มาเป็นหนูนาพาโชคครับ
และ
และตามมาด้วยเจ้าปื้มณัฐพลปัญญาเครือคมกิบจูมชนะรัฐพลกุลบางครับ
ครับนี่คือนักแข่งครับเรียงรายเป็นราย นักแข่งขึ้นไปครับและผู้นำยังเป็นผู้นำครับตอนนี้โอ้ยมาแล้วครับหมายเลข77ยังเป็นผู้นำ
โอ้ต้องบอกว่าสนามนี้เจ้าท็อปพุทธินัทสินทรัพย์บอกนี่ขนาดว่าขี่ทางเรียบด้วยนะ
เขาซ้อมด้วยกันเขาซ้อมด้วยกันครับหมายเลข77กับหมายเลข9นี่ซ้อมพื้นที่เดียวกัน
นี่ขนาดขี่ทางรับทางเรียบ อ๋อรู้ดีเนี่ยรู้ดีเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อ GJR เลย
ต้องบอกว่าไม่ง่ายครับสำหรับพรเทพแย้มสีบัวที่จะขึ้นหมายเลข9สำหรับวันนี้นะครับ
ตอนนี้มีโมยังนำอยู่นะครับตามด้วยท็อปพุทธินัทสินทรัพย์ที่2พรเทพแย้มเสือบัวสีบัวที่3นะครับวิศรุตสารงามที่4พงษ์พัฒน์สุนทรวาทที่5ครับที่6สอนสิริเจริญสุขที่7อาทิตย์สอนลวดเร็วครับหมายเลข12ที่8นี่เป็นณัฐพลปัญญาเครือ โอ้โหที่9หนูนาพาโชคครับกิตประกรณ์ลุ่งเรืองนะครับแล้วก็ที่10คมกิบจูนชนะที่11รัฐพลกุลบางครับ
ต้องบอกว่าในวินาทีนี้นะครับไม่สามารถที่ใครจะมาต่อกรกับเบอร์หมายเลข 77 ได้ง่าย
77 โอ้ มายาวๆครับแต่ว่าตอนนี้ในจอของเรา ดูตำแหน่งที่3กับที่4นะครับระหว่างหมายเลข25กับหมายเลข23ครับน้องเหนือวิศรุตสารงามครับ เจอกันแล้วครับที่3กับที่4พรเทพแย้มศรีบัวกับวิศรุตสารงามในขณะที่เจ้าท็อปพุทธินัทสินทรัพย์อยู่ที่2พรเทพที่3ครับเอาละครับที่4ตอนนี้ น้องเหนือวิศรุตสารงามครับจากสมุนไพรพรมรังสีครับ เอาละครับจะแย่งที่3จากพรเทพแย้มสีบัวพรเทพนี่เหนียวนะ
เหนียวครับ
เหนียวไหม
เหนียวแน่น
เหนียวเหนียวด้วยเหนียวจริง <laughs> โอ้โหเราแข่งกันที่
แต่ตอนนี้ครับที่1อันดับ1นะครับทิ้งระยะห่างระหว่างที่1กับที่2เนี่ยพอสมควรเลยทีเดียวครับส่วนมาที่3กับที่4ต้องจับตาดูครับหมายเลข25กับหมายเลข23ครับต้องดูว่าหมายเลข23วิศรุตสารงามจะขึ้นพรเทพแย้มสีบัวได้หรือเปล่าโอ้ยมีปะทะกันเล็กน้อยครับไม่เป็นไรครับ
เอาแล้ว โอ้โห มาเอาแล้วครับเริ่มมีทิมมีจิ้มเอาแล้วครับน้องเหนือกับ วิศนุสารงามกับพรเทพครับไม่มีใครยอมใครครับตำแหน่งที่3ตรงนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใคร
ต้องบอกว่าเวลายังเหลืออีกเยอะครับไม่ต้องรีบครับ
เอาละ บทพิสูจน์ของความแข็งแกร่ง
นี่ต้องรีบขึ้นให้ได้ไม่งั้นมีปัญหาแน่นอนครับ
15 นาที2รอบเนี่ยพรเทพมีดิ้นละเดี๋ยวมาดูนะครับน้องเหนือวิศนุสารงาม
ต้องจับตาดูอีกรอบนะครับตอนนี้น้องเหนือวิศรุตรางามตามติดพรเทพแย้มสีบัวขึ้นมาครับ หมายเลข 25 นั่นคือพรเทพแย้มสีบัวครับ 23 ครับกำลังจะเข้าลายในนี่ครับตัดลายในขึ้นมาครับ
ถ้าจะบอกไปแล้วเนี่ยวิสุทธิสารงามนี่เขายังอยู่ในคลาส C เขาอยู่ในคลาส C นี่เขาบวกขึ้นมา B นะ
ฮะ
เพราะว่าพรเทพนั้นอยู่ B อยู่แล้ว B ไปบวก A แต่ว่าหมายเลข23เนี่ยน้องเหนือวิสุทธิสารงามอยู่ในคลาส C มาบวก B
โอ้โหมันนั่นหมายความว่าดีกรีนั้นมีการต่างกันเล็กน้อย
แน่นอนครับทั้งประสบการณ์นะแต่ว่าได้เปรียบอยู่อย่างเดียวคือพละกำลังของความเป็นหนุ่มนี่ต้องบอกตรงนี้เลย
ผมว่าวิสุทธิสางามน่าจะมีความหนุ่มกว่าพรเทพแย้มสีบัวหรือเปล่า
แต่ว่าเท่าที่ผมเนี่ยในฐานะเป็นพรเทพลายบรรจรงค์เหมือนกันกับเขาพรเทพเนี่ย
ฮะ
เริ่มจะเห็นความการควบคุมรถตรงนี้เนี่ยมีผลให้เห็นเลยว่าการควบคุมรถเนี่ยรถมี การทรงตัวการควบคุมเห็นไหมครับแตกต่างกันนะครับในขณะที่เด็กหนุ่มเนี่ยขับขี่กันแบบนิ่งๆในขณะที่พรเทพเนี่ยบุ้มบั้มบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยนะ
นี่ครับเสียไปแล้วครับสำหรับพรเทพเสียเล็กน้อยครับเสียจังหวะไปเล็กน้อยทำให้หมายเลข 23 วิสุทธิสรางามตอนนี้ก็ตามดมกลิ่นตามติดพรเทพแย้มสีบัวอยู่ไม่ห่างเลยครับ
มาลุ้นกันนะครับตอนนี้ตำแหน่งที่3กับที่4นะครับกล้องของเราจับอยู่ที่ตำแหน่งที่3ที่4เพราะว่าที่1นั้นจิรัตน์วรรณลักษณ์ก็ยังยืดห่างออกไปกับระยะนะครับตามด้วยหมายเลข9ท็อปพุทธินัทสินทรัพย์
และที่ ใช่ครับวันนี้ต้องบอกว่าท็อปพุทธนัทสินทรัพย์เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงสมที่ไปซ้อมมาด้วยกันจริงๆ
ที่3ครับตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับพรเทพกับวิสรุต ระหว่างพรเทพครับพรเทพอยู่ข้างหน้าแต่วิสรุตเข้าวงในอีกครั้งหนึ่ง บริเวณนี้ปกตินี่เป็นโคลนนะฮะแล้วก็นำทรายมาถมฮะจากโคลนตอนนี้กลายเป็นทรายล้วนๆเอาละครับตีคู่ขึ้นมาตีคู่ ยังไม่ตีคู่ครับ พรเทพยามศรีบัวเนี่ยสมาธิแน่นอนจริงๆ
ต้องบอกว่าวิสุทธิสรางามการที่จะขึ้นพรเทพแย้มสีบัวนั้นไม่ง่ายนะครับสำหรับเกมแบบนี้นะครับเพราะว่าพรเทพนั้นเล่นในการบีบลายแล้วก็เปลี่ยนลายเข้ามาลายในบ้างนะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้วิสุทธิสรางามขึ้นมาครับ
ในขณะที่ตำแหน่งที่3ที่4นะครับตามมาข้างหลังนี่ห่างๆต้องบอกว่าเป็นปืนตูมตามกลับมาครั้งนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเอาขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
เอาละครับตัดลายใน
เสียบวงใน เรียบร้อยขึ้นได้หรือเปล่าเรามาดูครับน้องเหนือขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยครับวิศรุตสารงามเสียบวงในเข้ามาเรียบร้อย
เอาละครับด่านต่อไปของวิสุทธิสรางามครับต้องตามไปที่ใครครับต้องตามไปที่
อ้าว
พุทธินัทสินทรัพย์
พุทธินัทสินทรัพย์ แต่ว่าหมายเลข8อยู่ที่5นี่พงษ์พัฒน์สุนทรวาทนะครับ
เอารถมีคันหนึ่งครับมีปัญหาอยู่หนึ่งคัน
อ้าว รถใครอ่ะ
ปกเป๊กสอนสิริเจริญสุขครับ
โอ้ พลาดไปแล้วครับพงษ์เพชรสอนสิริเจริญสุขนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมีการก้มมองดูนะครับในส่วนของรถของตัวเองตรงนี้นะครับ
นี่ครับหมายเลข77ครับจิรัตน์วรรณรักษ์ครับตอนนี้ทำได้น็อกรอบหมายเลข10ครับรัฐพลกุลบางไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหมีการน็อกรอบกันด้วยนะครับเหนือชั้นจริงๆต้องบอกว่าก้าวมาจาก junior นี่ไม่ยอมขี่ C ซ้ำอีก1 ปีนะขึ้นมา B เลย
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับกับหมายเลข77หมายเลข77ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าผมไปดูการซุ่มซ้อมของหมายเลข77ที่กล้องจับอยู่ตอนนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าซ้อมหนักจริงๆ
ท่านผู้ชมนะครับกล้องของเราจับอยู่ที่ผู้นำสำหรับมีโมจิรัตน์วรรณลักษณ์แต่ว่าตอนนี้ความมันไปอยู่ที่หมายเลข25แล้ว
โอ้โหหมายเลข 25หมายเลข
25กับหมายเลข 8ระหว่างพงษ์พัฒน์สุนทรวาทกับพรเทพแย้มศรีบัวแล้วครับตอนนี้
เอาละครับกล้องต้องจับไปที่หมายเลข25กับหมายเลข8ครับ
ตอนนี้จับอยู่ที่มีโมเดี๋ยวกลับนะฮะกล้องของเราจะจับไปที่ ระหว่างหมายเลข25กับหมายเลข8นะครับ
นี่ครับกล้องจับมาแล้วครับหมายเลข8ตอนนี้พงษ์พัฒน์สุนทรวาทตามหลังพรเทพแย้มสีบัวครับพรเทพแย้มสีบัวนั้นขับขี่หมายเลข25ครับเป็นรถยามาฮ่าด้วยกัน
เรามาดูครับในขณะที่คนหนึ่งไม่เคยหยุดขี่เลยแต่ในขณะที่พงษ์พัฒน์สุนทรวาทนะครับขี่โดนปัดขึ้นเอไปไม่กี่ครั้งนะครับไม่กี่สนามแล้วก็ตอนนี้หยุดไปหลายปีนะฮะหยุดไปหลายปีแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมาลงบีนะ
เขาบอกว่ามาทวง
เหมือนอธิสรรวดเร็วอธิสรรวดเร็วหายไปไหน
ที่สอนรวดเร็วหายไปไหน
เบอร์ 12อยู่ที่เท่าไหร่ครับอธิสรรวดเร็ว
อ๋อ ยังอยู่อันดับ7อยู่ครับสำหรับอธิสรรวดเร็วครับ
อ๋ออันดับ 7ก็ไม่ห่างจากจุดนี้เท่าไหร่ไม่ห่างจากจุดนี้เท่าไหร่ต้องบอกว่าพรเทพแย้มศรีบัวเอาแล้วครับ ติดเข้ามาแล้วครับแย่งชิงที่4กันนะครับตอนนี้
ต้องบอกว่าหมายเลข8เนี่ยพงษ์พัฒน์สุนทรวาทถ้าเกิดไม่แน่จริงก็ไม่กลับมา
ไม่แน่จริงไม่มาหรอก
ไม่มาแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วหมายเลข25ตอนนี้ต้องหนีอย่างเดียวครับหนีการไล่ล่าของหมายเลข8พงษ์พัฒน์สุนทรวาทครับ
จาก TR ทีมนะครับไทยซูเลชั่น อาทิตย์ S นะครับ ES EST นะครับ S อาชิวนะครับอ่านยากนิดนึงไม่เป็นไรครับเอาขึ้นมาแล้ว
เราตัดขึ้นมาอีกครั้งครับหมายเลข8 กำลังจะขึ้นมาครับ
เรียบร้อยขึ้นมาแล้วโอ้โหพออ่านชื่อทีมหน่อยตีคู่มายังไม่ได้ครับพรเทพไม่ยอม
พรเทพไม่ยอมครับยังมีเวลาอีกนิดครับ
ไม่ผมกำลังจะถามว่าพรเทพเก๋าเหรอ จะเก๋าแค่ไหนเนี่ยโดนไปไงเจอเก๋าเหมือนกัน
เอาละครับพรเทพปิดลายครับ
พงพัฒน์เขาอ้าวเจอเก๋าเหมือนกัน
เขาเรียกว่าไม้เบื่อไม้เมาครับคู่นี้อาจจะเคยเจอกัน่
ไม พรเทพเก๋าใช่ไหมอย่าลืมว่าพงพัฒน์ก็มือเก๋าเหมือนกัน
นะ พงษ์พัฒน์สุนทรวาทเนี่ยที่ผมเคยตามติดมาเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอดีตแชมป์ประเทศไทยเหมือนกัน
แน่นอนที่สุดเรามาลุ้นกันนะครับตอนนี้กับตำแหน่งที่4ที่1นั้นมีโม่77นะครับที่2หมายเลข9พุทธสินทรัพย์ที่3คือหมายเลข
หมายเลข23วิศรุตสนางามครับ
วิศรุตสารงามครับที่3นี่ครับที่4หมายเลข25
ใช่ครับ
ที่ 5 หมายเลข 8 เอาละครับพงษ์พัฒน์สุนทรวาท จะหมดไหมกลับมาครั้งนี้ฟิตพร้อมซ้อมถึงแค่ไหนครับมาถึงสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ต้องบอกว่าน้องปืนเนี่ยชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่จริงๆที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิต
เริ่มต้นมาตั้งแต่ตัวยังเล็กๆครับตอนนี้ก็โตแล้ว
สปอนเซอร์ตูมตามนะปืนตูมตามตอนหลังบิ๊กบอสมาบอกปืนป้อแป้
น่า แต่ไม่แน่ครับสนามนี้เนี่ยพงษ์พัฒน์สุนทรวาทกลับมาเนี่ยไม่น่าจะป้อแป้นะดูจากฝีไม้ลายมือการขับขี่ก็ยังคืนฟอร์มได้ดี
ยอมไปหน่อยหนึ่งตอนนี้ติดเข้ามาอีกแล้วติดเข้ามาอีกแล้วครับปืนค่อมวงนอกด้วยค่อมวงนอกกดคันเร่งกด ขึ้นได้แล้วขึ้นมาก่อนแล้วครับขึ้นมาแล้ว
เอาขึ้นมาแล้วครับตอนนี้พงษ์พัฒน์สุนทรวาทครับหมายเลข8ครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาที่ 4 เรียบร้อย เอาละครับที่ 5 พรเทพแย้มศรีบัวครับโอ้โห พงษ์พัฒน์สุนทรวาท ตีวงนอกนะครับตีวงนอกค่อมวงนอกแล้วกดคันเร่งได้มากกว่า
นี่ครับโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการคืนฟอร์มที่แน่นอนจริงๆครับสำหรับหมายเลข8ครับพงษ์พัฒน์สุนทรวาทจากยามาฮ่าครับ TR ทีม
ผ่านไปแล้ว13 นาทีของการแข่งขันครับผ่านไปแล้ว13 นาทีเหลืออีก 2 นาทีกับ 2รอบ
13 นาทีเหลือแค่2 นาทีกับ2รอบสนาม
ตอนนี้ต้องบอกว่าพงษ์พัฒน์สุนทรวาทนะครับไปสบายแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาที่4แบบสบายๆแล้วนะครับพรเทพ คงจะลำบากแล้วครับถ้าพงษ์พัฒน์ได้ยาวแบบนี้ครับนี่คือตำแหน่งที่4ที่5
เอาละครับตอนนี้มาจับที่หมายเลข9ครับกับหมายเลข 23ครับ
อันดับ กล้อง ขอกล้องมาตำแหน่งที่2ที่3นะครับ
หมายเลข 9 คือพุทธินัทสินทรัพย์ครับตอนนี้วิศรุตสารงามกำลังไล่ที่จะขึ้นตำแหน่งที่หมายเลข9ครับคือพุทธินัทครับ
เอาละครับ หมายเลข9กับหมายเลข23ครับขอกล้องมาที่หมายเลข9กับหมายเลข23ตอนนี้ติดกันเข้ามานะครับในตำแหน่งที่2และ3นะครับ เอาละครับน้องเหนือวิศรุตสารงามครับ
น้องเหนือวิสุทธินามตอนนี้ตามหลังหมายเลข9คือพุทธินัทสินทรัพย์ครับเดี๋ยวต้องดูว่าพุทธินัทสินทรัพย์ครับเสือเก่า
เอาไหวไหมต้านไหวไหมต้านเด็ก
จะต้านไหวไหมเหลือแค่ประมาณ3รอบเท่านั้น
ไหว จะต้านเด็กใหม่ไหวไหม
ผมว่าต้านได้
เดี๋ยวมาดูผมว่าเหนื่อยอ่ะ
ไม่
เสียบวงในเรียบร้อย
ยังครับยังครับ
อ๋อยัง
เหลี่ยมแบบนี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรพุทธินัทสินทรัพย์ได้แน่นอน
จริงเปล่า เรามาดู
ผมดูการซ้อมมากับมือ
โอ้โหและนี่คือความมันความเร้าใจของการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross 2020 นะครับเป็นการเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่1นะครับนัดเปิดฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับความมันตรงนี้ในรุ่น MXB นะครับ MXB 250 MXB นะครับ
ปี
เอาละครับติดเข้ามาแล้วติดขึ้นมาแล้วข้อมวงนอก ไม่พอครับไม่พอ
ยังขึ้นไม่ได้แน่นอนครับพุทธินัทสินทรัพย์ปิดลายในไว้ครับ
พุทธินัทสินทรัพย์นี่ก็เหนียวเหมือนกันครับมาวันนี้
พุทธินัทสินทรัพย์ปีที่แล้วกับปีนี้ไม่เหมือนกันแน่นอนครับ
จริงไหม จริงเหรอ
ซ้อมดีฟิตถึงครับหมายเลข9 รอบนี้
โดนเสียบไปเรียบร้อย
ยังครับทำอะไรพุทธินัทสินทรัพย์ไม่ได้ครับ
ใช่หรือเปล่า
<laughs>
ใช่หรือเปล่า ตีวงนอกครับอีกคนตีวงในขึ้นมาแล้วเรียบร้อยขึ้นไปแล้วเรียบร้อยกดกันเร่งมาก่อนวิศรุตสารงามตีขึ้นมาและก็ขึ้นมานำเรียบร้อย
แน่นอนครับพุทธินัทสินทรัพย์ยังปิดลายในอยู่ครับ ขึ้นมาเรียบร้อยครับต้องบอกว่าวิสุทธิสรางามสามารถที่จะขึ้นหมายเลข9พุทธินัทสินทรัพย์ได้สำเร็จครับ
เนี่ยเมื่อกี้พูดว่าไง
ก็เชียร์ไปก่อนไง
คุณนัดคนเบื้องหลังตอนนี้คุณเป็นคุณนัทไทยแลนด์แล้วนะ
<laughs> ครับ
คุณพูดอะไรนี่พูดมันเป๊ะๆหน่อย
เอาละครับตอนนี้ต้องกลับมาสู่ในเกมครับหมายเลข23ครับวิสุทธิสรางามครับขึ้นจากหมายเลข9มาได้แล้วครับ
ยาวมาแล้วครับตอนนี้ต้องบอกว่าน้องเหนือวิสุทธิสรงามจากสมุนไพรพรมรังสี K45 ครับ
เอาละครับกล้องกลับมาอยู่ที่หมายเลข77อีกครั้งครับซึ่งเป็นผู้นำอยู่ณตอนนี้ครับ
ขึ้นมาแล้ว
หมายเลข77ครับจิรัตน์วรรณลักษณ์ครับ จากอิปปอนไทยแลนด์ MX ทีมครับ
โอ้โหตรงนี้ต้องบอกว่าความมันความเร้าใจจริงๆนะครับเก๋าเจอเก่าใช่ไหมเก๋าเจอเก่าเจอใหม่ใช่ไหมต้องบอกว่าน้องเหนือนี่ใหม่ สำหรับกลุ่มนี้แต่ว่าใหม่สุดนี้ต้องบอกว่าน้องมีโม่
นีโม่เนี่ยต้องบอกว่าซ้อมถึงจริงๆเวลาก็ซ้อมเนี่ยเขาไม่ได้ซ้อมแค่20 นาทีนะครับ
อีก2รอบสุดท้ายสำหรับมีโม่
โอ้สองรอบสุดท้ายครับไม่น่าจะมีอะไร
แบเบอร์ แบเบอร์แบเบอร์
แบเบอร์สำหรับจิรัตน์วรรณลักษณ์ครับ
จิรัตน์วรรณลักษณ์นะครับหมายเลข77จากอีปอนไทยแลนด์ MX ทีมจากปทุมธานีรับรางวัลแชมป์ไปหมาดๆ2แชมป์ตอนนี้ ประเดิมแชมป์สนามแรกของปี 2021
ต้องบอกว่าเขาโชว์ฟอร์มได้สมกับราคา นี่ฮะกับหมายเลข 77 ครับแล้วก็ระบบการ
โอ้โหต้องบอก
tune up เครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นทีมช่างอะไรต่างๆเนี่ยเขามีการ set up กันทุกวันพุธด้วย
เราจะมาดูครับโอ้โหยกล้อยาวๆครับมีโม่
มาแล้วครับเข้าเส้นมาแล้วครับสำหรับจิรัตน์วรรณลักษณ์ครับ
เข้าเส้นมาเรียบร้อยมีโม่จิรัตน์วรรณลักษณ์ครับ ส่วนตำแหน่งที่2อยู่ห่างๆตามมาแบบห่วงๆครับ จาก K45 ครับ
หมายเลข 23
เอามาแล้วครับสำหรับวิศรุตสารงามและที่3หมายเลข9ครับพุทธินัทสินทรัพย์ครับเป็นตำแหน่งที่3ที่4เรามาดูครับหมายเลข8หมายเลข8พงษ์พัฒน์สุนทรวาท TR ทีมใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า มาเรียบร้อยสำหรับหมายเลข8 ยัง
นี่ หมายเลข8
เน่ มายังครับ
หมายเลข8เข้าแล้วก็ตามด้วยหมายเลข25ครับ
เดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการพบกันบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปพบกับผู้ดำเนินรายการและกลับมาพบกับการแข่งขันของเราคู่เดียวครับ
ครับผม
กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตครับ ก็บอกว่าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับเรายังคงนะครับยึดมั่นในกฎของสบคนะครับแล้วก็ในส่วนของการแข่งขันของเราเนี่ยอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับทุ่งนานครชัยศรีสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตครับชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ในการแข่งขันในสนามแรกของ FMSC Thailand Supercross 2020 ครับและนี่คือโฉมหน้านะครับของนักแข่งคลาส B นะครับ250นะครับ MX 250B นะครับเราจะเห็นว่านักแข่งแต่ละคนเนี่ยยังอยู่ในวัยฉกรรจ์นะฮะแบบทั้งฉกรรจ์แล้วก็โอ้โหพร้อมที่จะฉะกันด้วยนะครับเราจะไม่เห็นว่าทั้งในส่วนของมิโมจิรัตน์วรรณลักษณ์นะครับอายุน้อยที่สุดนะครับแต่ส่วนสูงสูงที่สุดเลยตำแหน่งที่2นี่ก็อายุน้อยลงมานะครับวิศรุตสารงามและตำแหน่งที่3นัทสินทรัพย์ก็อยู่นิดนึงแต่ก็ยังมีความมีเขี้ยวเล็บตรงนี้ที่4ตรงนี้นะครับจากความเก่าและความเก่าก็ยังคงอยู่นะครับสำหรับปืนตูมตามแล้วก็เจ้าอุ่นพรเทพแย้มศรีบัวนะครับที่ยังคงเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ฟิตพร้อมซ้อมถึงตรงนี้นั่นคือนักแข่งนั้นก็มีในเรื่องของวินัยของตัวเองเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นมือที่อยู่ในอันดับต้นๆของคลาส B แต่ยังมีอันดับหลังๆนะครับที่ยังดูเดือดกันไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาที่พิธีมอบรางวัลครับต้องขอเรียนเชิญคุณพงษ์พันธ์รัตนวิโรจน์ครับที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายและการตลาดบริษัทอินโนเวลับเบอร์ประเทศไทยจำกัดให้เกียรติมอบรางวัลครับมอบให้กับตำแหน่งที่5ครับหมายเลข25พรเทพแย้มศรีบัวครับรถยามาฮ่าจากยุทธแมรี่อีปอน IRC DD MT Speed สัญญาทีมครับเป็นนักบิดจากอยุธยาปรบมือกันหน่อย มาที่ตำแหน่งที่4ครับกลับมาอีกครั้งดังเหมือนปืนครับพงษ์พัฒน์สุนทรวาทหมายเลข8ครับใช้รถยามาฮ่าจาก TR ทีมไทยโซเลชั่น อาทิส อีสนะครับจากชลบุรี อ่านชื่อทีมผิดก็ต้องกราบขออภัยนะครับมี PTT ลูบิแคนและก็ยางรถจักรยานยนต์ IRC นะครับทุกรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ และก็ตรงนี้นะครับในตำแหน่งที่3ครับโอ้โหผิดหูผิดตาเลยครับหมายเลข9พุทธินัทสินทรัพย์ครับจากยามาฮ่าชินเต้โมตุลปทุมธานี ปรบมือกันหน่อย แล้วเสร็จนี่แล้วก็จะไปขี่ซุปเปอร์ไบค์กันต่อนะครับแหมเดี๋ยวนี้ขี่2อย่างเนี่ยเลียนแบบลุงตู่ป่ะเนี่ยในอดีตเนี่ย และตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับสำหรับหมายเลข23วิศรุตสลงาม ใช้รถยามาฮ่าจาก K45 Maxima Rock Shop CCR สมุนไพรพรหมรังสีทีมจาก กรุงเทพทีมนะครับแต่ว่าเป็นนักบิดจากจังหวัดสุรินทร์ครับ และตรงนี้ต้องบอกว่าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดตอนนี้77มีโมจิรัตน์วรรณลักษณ์ อิปปอนไทยแลนด์ MX ทีมครับจังหวัดปทุมธานีครับสายเลือดทางใต้นะครับนี่เลยครับลูกชายของบุญตาวันนลักษ์ครับ ราม 77 แล้วก็หลานเป็นหลานของผู้จัดการกองทุนกีฬาอาชีพด้วยนะครับตรงนี้เรียนเชิญคุณพงษ์พันธ์นะครับท่านนายกครับด้านข้างกับนักแข่งตรงนี้นะครับและนี่คือโฉมหน้าของในสนามแรกเปิดฤดูกาลกับ FMSCT Thailand Supercross Championship นะครับ1 2 3 4 5 มีคะแนนเก็บไปเรียบร้อยอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องฟิตพร้อมซ้อมถึงกันต่อไปนะครับว่ายิ่งเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้นักแข่งทุกคนตรงนี้นะครับพร้อมจริงๆถึงมาตรงนี้สนามแข่งรถ Thailand Circuit ชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่จริงๆแล้วผมอยากจะถามพงษ์พัฒน์สุนทโรวาทจริงๆแล้วเกิดจากตรงนี้จริงๆนะครับนี่เลยสนามตรงนี้นะครับตรงนี้สนาม Thailand Circuit ของเราเนี่ยพรเทพยันสีบัวตั้งแต่ 50 ซีซีแล้วก็ท็อปพุทธินัทสินทรัพย์ด้วยนะฮะ3คนนี้เห็นมาตั้งแต่ตัวกระติดเลยนะครับสนามแข่งรถ Thailand Circuit ครับขอเสียงปรบมือดังๆตรงนี้ด้วยครับ